สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันที่บ้าน
บ้านผีสิง
อะไรวะใครอยู่กับหนูวะ อ๋อทำไมอ่ะรำคาญ
ไปเลย
เฮ้ย
เหี้ย ไอ้เหี้ย
หลัง
เหี้ย ทำไมเขาต้องรำคาญ
ซ้ายซ้าย ตุ้ม
อ่ะถือเลยก็ได้จะได้ไม่ต้องใช้แขน
ไปเลยไปเลย
โอ๊ยโอ๊ยไม่ชอบอ่ะ
เฮ้ยกล้องไงกล้องแกถือกล้องยังไงกล้อง
เฮ้ยหยุดหยุดไอ้บ้าเว้ยหยุดไปที
เฮ้ยไปไปเกาะใจเย็นๆไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
หยุดตั้งแค่เลย
เฮ้ยเดินช้าๆดีวะ
ไม่ได้
เฮ้ยรองเท้าเรืองแสง
ผมไม่ชอบ อะไร
ใช่ใช่รองเท้าเราเอง
มันเป็นไฟ black light
โอ้
อุ้ย อุ้ย
ย
โอ้
เฮ้ยอะไรวะ
ใจเย็นๆเฮ้ย พี่เขาเอาแอลกอฮอล์มาด้วย
อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ยเรื่องของปลอม
จิ้งจก
ตุ๊กแกไหม
อ๋อตุ๊กแก
อี สกปรกอ่ะเริ่มมาเกาะกำแพงเมื่อกี้
ใจเย็นๆ
แน่นอนเลย น่าเกลียดแล้วเรา
ตอนนี้กรอบพักกันถึงแล้ว
เออ สวัสดี
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เสียงดังอ่ะ
โอ้ มันเหมือนจริงนะเนี่ย
ใครเอาไอ้จิ๋วมา
อันนี้อันนี้อันนี้ โอ้ย ไอ้จริง เด็กใช่ไหมเด็กนะ โอ้ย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 น่ากลัวนะเนี่ย ไม่ไหวว่ะ
เขาไม่ตกใจเลยเหรอครับ เขาไม่มีความกลัวเลยอ่ะ